สวัสดีค่ะพบกับโค้ชจีแล้วนะคะกับ Sexyfit by Gee นะคะวันนี้ก็เราจะออกกำลังกายนะคะเป็นส่วนของกล้ามเนื้ออกของเรานั่นเองนะคะวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์นะคะFaster Fit ค่ะก็คือวันนี้เราใช้อุปกรณ์ในการออกกำลังกายนะคะก็คือนี่เลยนะคะเป็นเคเบิลค่ะเราจะช่วยกระชับอกนะคะทุกช่วงวัยเลยไม่ว่าจะเป็นวัยที่แบบว่านะคะวัยรุ่นจนถึงคนที่มีอายุเลยนะคะวัยรุ่นคนที่แบบว่าหน้าอกไม่ค่อยเยอะหรือว่าหน้าอกฟีบๆก็สามารถทำให้มันนะคะกระชับเด้งฟูได้นะคะหรือว่าใครที่อายุมากๆนะคะมีอกที่หย่อนคล้อยนะคะก็สามารถเอาท่าพวกนี้ไปเล่นเพื่อให้อกกระชับเด้งขึ้นมาได้นะคะโอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ โอ้มาท่าแรกนะคะท่าแรกก็คือให้เราเอาเท้าวางไว้นะคะลืมบอกนะคะว่าเคเบิลตัวนี้นะคะมันดีมากๆเลยมันนะคะก็จะเป็นเซตใหญ่ๆเนาะก็จะมีตามภาพนี้เลยนะคะนี่นะคะ <laughs> กระเป๋าก็สามารถใช้งานได้นะคะอเนกประสงค์มากนะคะถ้าใครสนใจก็สั่งซื้อได้ที่ LINE @sexyfit ใส่แอดด้วยนะคะมาสนับสนุนเรานะคะที่สำคัญก็คือมันสามารถเล่นได้หลายท่ามากค่ะตั้งแต่หัวจดเท้าเลยนะคะมันดีมากๆค่ะแล้วมันไม่หนักด้วยนะคะโอเคถ้าใครพร้อมแล้วมาเริ่มเลยนะคะ จัดโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะตอนนี้เข้ามาช้อปปิ้งกันได้ค่ะ ท่าแรกนะคะก็คือให้เราไปด้านข้างอย่างนี้นะคะ <laughs> ร่วงค่ะโทษทีเอาใหม่ นะคะเป็นโจ๊กไปด้านข้างอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะเหมือนบิดตัวไปด้านข้าง เอาแขนไปด้านข้างนะคะไม่ตึงนะคะเห็นไหมคะว่าเราจะงอข้อศอกนิดนึงเนาะ ไป บิดข้อศอกค่ะ งอข้อศอกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะทำนะคะ2เซตเซตละ12ครั้งค่ะไป2หายใจเข้า3 4 5ค่ะ6 7 8 9 10 11และ12นะคะเราจะทำด้วยกันทั้งหมด5ท่าค่ะ มาเซตที่2ต่อได้เลยเนาะ1ค่ะเห็นไหมคะงอแบบนี้เลย2ให้ไปด้านข้างนะเห็นไหมเราจะไม่ตรงนะ3 4อันนี้ใช้เส้นเดียวค่ะใช้ได้หลายเส้นก็ได้ค่ะ5 6ค่ะ7 8 9 10 11และ12นะคะท่าต่อมาของเรานะคะก็คือให้ไปข้างหน้า แอนอกนิดนึงไปข้างหน้าแอนอกไปข้างหน้านะคะเราจะทำทั้งหมด2เซตนะคะถ้าพร้อมแล้วเราเริ่มเลยหายใจเข้าแอนอกค่ะหายใจออกนับ1 2 3 4 5 12ทีนะ6 7 8ค่ะ9 10 11 12ท่าอกนะคะที่ไม่ใช้อุปกรณ์ก็รู้สึกว่าจะมีอยู่ท่าเดียวนั่นก็คือท่าวิดพื้นนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นที่เหลือเราก็ต้องใช้อุปกรณ์ในการเล่นกันนะคะ <coughs> เดี๋ยวต่อเซตที่2กันเลยเนาะมันไม่เหนื่อยค่ะแต่มันอาจจะเมื่อยนิดนึงเนาะ เมื่อกี้เป็นอกด้านข้างนะคะท่าแรกท่าที่2นี้เป็นอกด้านล่างนะคะเวลาเราช้อนขึ้นเนี่ยมันจะโดนอกด้านล่างนะคะมาเริ่มค่ะ1และ2 5 6และ7 8และ9แอดอกหายใจเข้าค่ะ10แอดอกหายใจเข้า11 12 13เลยนะคะไม่เป็นไรนะคะประมาณ12ทีนะคะโอเคพร้อมกับท่าที่3ไหมคะถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะท่าที่3ให้เรามัดไปที่ตัวเราเลยนะคะ มัดไป มัดที่บริเวณเอวของเรานะคะ เราก็จับปรับสายให้กระชับนะคะ ดีมากๆค่ะซื้อมาเถอะนะคะได้ใช้แน่นอน มาเล่นได้โอ้โหแบบทุกท่าแบบท่ามันเยอะจริงๆนะตัวเองซื้อมาเลยคุ้ม ต่อมานะคะทำอย่างนี้หายใจเข้า หายใจออกแอนหายใจเข้าแอนอกหายใจเข้านะคะแอนอกหายใจเข้าและหายใจออกนะ โอเค3 2ไป1เหมือนเป็นท่าแบบ fly เหมือนเรากำลังบินอะไป2 3 4 5ค่ะ6 7และ8 9 10 11 12โอเค เราจะการทำการทั้งหมดนะคะ2เซตค่ะ ท่านี้ท่าที่3แล้วนะคะพร้อมไหม มาเซตที่2กันเลย1 2 3และ4 5และ6 7และ8 9 10 11 12จริงๆแล้วเราจะใช้ยางเพิ่มก็ได้นะคะเอาที่เรารู้สึกว่าไหวถ้าเราเพิ่มอีกมันก็จะเพิ่มแรงต้านให้อกของเรานะคะแต่ถ้าใครยังไม่ไหวก็เริ่มต้นก็ใช้เป็นแบบสายอันเดียวไปก่อนก็ได้นะคะ เมื่อกี้กี่เซตแล้วลืม น่าจะ2แล้วเนาะ โอเคค่ะต่อมานะคะ ท่าที่4ท่าที่4ของเราก็คือต่อยไปอย่างนี้ค่ะ ไปนะคะเริ่มค่ะซ้ายขวานับหนึ่งนะไป1 2 3ต่อยขึ้น4 5 6ค่ะ7 8 10 11และ12โดนตรงไหนคะโดนอกประมาณช่วงบนนะคะ ช่วงนี้ค่ะช่วงนี้นะ <laughs> ส่วนท่าเมื่อสักครู่นี้ท่าอย่างนี้นะคะโดนเป็นอกด้านข้างนะคะบริเวณตรงนี้นะจริงๆอ่ะอกอ่ะมันไม่ใช่ว่าเป็นอกก้อนเดียวนะทุกคนมันจะมีอกล่างข้างนะคะ อกล่างอกกลางอกบนนะคะเราต้องเล่นให้ถูกต้องนะมาเซตที่2ค่ะไป ท่าที่4ละ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 เยี่ยมค่ะเหลืออีกท่าเดียวเท่านั้นนะคะ นอกจากนี้นะคะมันจะได้กล้ามเนื้ออกแล้ว มันยังทำให้เราได้กล้ามเนื้อบริเวณนะคะ นี่เลยไบเซปหรือว่าหน้าแขนของเรานั่นเองนะคะ ท่าสุดท้ายของเรานะคะก็คือให้เราตกนี้นะคะ แล้วก็มาข้างหน้า มาข้างหน้านะคะ ประสานกันหายใจเข้าหายใจออกนะคะ พร้อมแล้วคว่ำมือนะคะ ไม่หงายมือนะ คว่ำมือลงค่ะ โอเค 3 4 ไป 1 2 หายใจเข้าแอนอก 3 4 และ 5 6 7 และ 8 9 10 11 และ 12เหลืออีกเซตเดียวเท่านั้นค่ะ เพื่ออกที่ใหญ่แล้วก็กระชับนะคะ ใครที่อกน้อยก็ไปทำนะคะ เพื่อให้อกเราเด้งกระชับขึ้นมา ใครที่อกหย่อนนะคะ ก็ทำให้มันเด้งขึ้นมานะคะ ฟูขึ้นมานะ ที่สำคัญเราต้องทานโปรตีนให้พอนะคะ คืออะไร โปรตีนที่มีอยู่ในนม อยู่ในพวก เนื้อสัตว์ที่ไม่ติดมันหรือว่าจากพืชก็ได้เช่นกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นถั่วนะจ๊ะ เอามาทานได้ค่ะ มา เซตที่ 2 ไปค่ะ 1 2 และ 3 4 5 และ 6 7 และ 8 9 10 11 และ 12 perfect ค่ะ เรียบร้อยนะ โอ้โห เป็นรอยแดงไหม เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็น 5 ท่านะคะ บางทีมันอาจจะรัดเยอะทำให้มันเป็นรอยแดงนะคะ ครบแล้วค่ะ 5 ท่าด้วยกันนะคะ ที่เราเพิ่มกล้ามเนื้ออกนะคะ ใครที่ยังบอกค่ะ ก็คือคนที่เป็นปัญหา 1 อกนะคะ อกน้อย ต้องการเพิ่มอก ก็สามารถทำได้เคยเห็นผู้ชายไหมคะว่าที่เขามีอกใหญ่ขึ้น นั่นเพราะอะไร เพราะว่าเขาก็เล่นกล้ามเนื้ออกเหมือนเราเนี่ยแหละค่ะ เราผู้หญิงทำไมเราจะใหญ่อกใหญ่กว่าผู้ชายไม่ได้ถูกไหม ที่สำคัญคือเราต้องเล่นให้ถึงนะคะ ใช้อุปกรณ์ช่วยเป็นแรงต้าน 2 ก็คือทานโปรตีนให้เพียงพอแล้วก็พักผ่อนนะคะ 3 พักผ่อนให้เพียงพอนะคะใครที่อกกระชับนะคะไอ้คนที่อกน้อยก็เพิ่มได้ด้วยสูตรนี้นะคะ ใครที่อกหย่อนยานก็ทำตามได้เช่นกัน มันจะช่วยยกกระชับอกให้เด้งขึ้นมานะคะ ลองไปทำดูมันจะเห็นผลแน่นอนค่ะ และที่สำคัญก็คือช้อปปิ้งนะคะ เอาพวกสายอุปกรณ์พวกนี้ไปใช้นะคะ มันจะทำให้เรา เห็นความต่างชัดเจนได้มากกว่าการที่เราไม่ใช้อุปกรณ์นะคะ เพราะว่าอะไร มันต้องอาศัยแรงต้านนะคะ เล่นอก มีท่าเดียวก็คือท่าวิดพื้นค่ะที่ไม่ใช้อุปกรณ์นะคะ เพราะฉะนั้นใครอยากมีอกมีสวยอกสวยๆนะคะ ก็ต้องสั่งอุปกรณ์ไปเล่นนะคะ โอเคค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ทุกวันพุธศุกร์อาทิตย์นะคะสำหรับวันนี้โค้ชจีต้องขอบอกลาไปก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ ถ้าไม่กดกระดิ่งมันจะไม่ขึ้นวิดีโอนะ โอเคไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ